อาบุรยาสวัสดีครับ วันนี้ผมจะสอนทำน้ำพริกลาหู่ ทำยังไงไปดูกันเลยครับ วัตถุดิบก็จะมีต้นหอมผักชีพริกเกลือ มะเขือเทศนะครับ แล้วก็ถั่วเน่านะครับ จากนั้นก็เอาถั่วเน่ากับมะเขือเทศไปย่างไฟนะฮะอย่าให้ไหม้นะครับ เดี๋ยวไม่อร่อยครับ ส่วนพริกกระเทียมขิงนะครับ ก็เอามา คั่วนะครับคั่วกระทะร้อนๆ แต่ก็อย่าให้ไหม้เกินไปครับ จากนั้นก็ ที่เราคั่วไว้แล้วก็เอามาใส่ในครกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปที่เราเตรียมเอาไว้ แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ตำให้ละเอียดเลยนะครับ ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ก็ยิ่งอร่อยเท่านั้นนะครับ พูดไปหิวไปเลยครับ พอก่อน พอละเอียดแล้วก็ใส่มะเขือเทศที่เราย่างไฟไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใส่ถั่วเน่าลงไป ตำทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ให้ละเอียดเลยครับ ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ก็ยิ่งอร่อยเท่านั้นครับ ตอนนี้ของเราก็ใกล้จะละเอียดเต็มที่ใช้ได้แล้วครับ เสิร์ฟครับ พร้อมเสิร์ฟ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้อยู่ที่ว่าเราจะตกแต่งยังไงให้มันสวยนะครับ น่ากิน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วก็ได้เวลาทานแล้วนะครับ ไข่เจียวหอมๆร้อนๆ แล้วก็ น้ำพริกลาหู่ที่ทำเสร็จแล้วผสมเข้ากัน น่ากินยังไงครับ เป็นยังไงบ้างครับ ง่ายใช่ไหมฮะ ลองไปทำกินกันดูครับ ส่วนใครจะ เพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่ครับ วันนี้ผมแนะนำได้เท่านี้ครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอบุรยา สวัสดีครับ